สวัสดีครับ วันนี้พบกับรู้กันทันข่าวกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้มาตรวจสภาพอากาศของวันนี้นี่เองครับ เพราะว่ากรมอุตุฯเตือนไทยตอนบนมีอากาศหนาวถึงหนาวมากนั่นเอง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากอัคคีภัย ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง และหลายจังหวัดก็มีความเสี่ยง ทะเลมีคลื่นสูงนั่นเองครับ ก่อนอื่นไปฟังรายละเอียดต่างๆ ก็เช็คกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศใน 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลาง ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก มีอากาศเย็นในตอนเช้า ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพอย่างต่อเนื่อง สภาพอากาศที่หนาวเย็นลงรวมถึงอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศที่แห้งในระยะนี้ไว้ด้วยสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมตะวันออกพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันนั้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลงโดยอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยสำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีแนวโน้มการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูงเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมกำลังอ่อนลงนั่นเองครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่วันนี้ก็คือ 6 นาฬิกาถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือก็มีอากาศเย็นถึงหนาวตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 14-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-12 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็วที่ 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด 16-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 10-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วนอุณหภูมิต่ำสุด 20-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วที่ 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลก็มีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดดังต่อไปนี้ก็คือ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือก็คือความเร็วที่ 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็วที่ 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นั่นเองครับ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นั่นเองครับ แล้วก็มาดูกันที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ กับมีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดก็จะอยู่ที่ 22-24 องศาเซลเซียสนั่นเองครับ อุณหภูมิสูงสุดก็จะอยู่ที่ 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือพยากรณ์สำหรับวันนี้นี่เองครับว่าทางภาคใต้ก็จะมีเสี่ยงฝนตกหนักบางแห่งด้วยนั่นเอง ส่วนตอนบนอากาศช่วงนี้ช่วงเช้าอากาศก็ยังจะหนาวเหมือนเช่นเคยนะครับ ชอบคลิปนี้และมีประโยชน์ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ